เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Nokia G21 สมาร์ทโฟนในระดับกลางจาก เอช เอ็ม ดี Global ที่มาพร้อมกับจุดเด่นต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซล หน้าจอ refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ที่มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว และยังใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สาม วัน รับประกันการอัปเดต Android เวอร์ชันถึง สอง เวอร์ชันนั่นเองครับ เราลองมาชมรายละเอียดต่างๆ ของตัว Nokia G21 กันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ในชุดขายนะครับ ก็จะมากับชุดหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ยู เอส บี Type C แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ห้า วัตต์นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเคสใส่แถมมาให้ด้วยนะครับ ช่วยป้องกันตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี ตัวหน้าจอเนี่ยติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเปิดกล่องมาพร้อมใช้เลยทันทีนั่นเองครับ สำหรับตัวเคสนะครับ ก็ออกแบบมาให้ป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Camera Bumper ที่ด้านหลังนะครับ ช่วยป้องกันรอยขูดขีดที่จะเกิดกับตัวกล้องของเราได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ตัวด้านล่างก็มีการปิดขอบเก็บงานเรียบร้อยนะครับผมมีเว้นช่องว่างสำหรับตัวชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ลำโพง รวมถึงไมโครโฟนด้วยนะครับ ที่ปุ่มด้านข้างตรงถาดใส่ซิม ก็จะมีปุ่มตัว Google Assistant อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการปิดป้องกันปุ่มนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ด้านขวาก็จะมีการ เว้นช่องว่างนะครับ ในการใช้งานตัวปุ่มสแกนลายนิ้วมือไว้นั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนประกอบต่างๆนะครับ หากอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตอนนี้ได้มีการแปะรูปภาพไว้ให้แล้วนะครับ สามารถดูได้เลยจากรูปชาร์ตนี้นั่นเองครับ Nokia G ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับถาดใส่ซิมแบบ Triple Slot นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะรองรับในการใช้งาน สอง ซิมการ์ด บวกกับ หนึ่ง Micro เอส ดี ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะรองรับ Micro เอส ดี card สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก ถัดจากช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Google Assistant นะครับ เป็นการเรียกใช้งานผู้ช่วยอัจฉริยะจาก Google นั่นเองนะครับ กดครั้งหนึ่งก็สามารถสั่งงาน Google Assistant ได้ง่ายๆนะครับ ยังสามารถใช้ Control อุปกรณ์ต่างๆจาก Google ได้ด้วยนะครับ Nokia G ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว ไอ พี เอส Display พร้อมกับ Refresh Rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ นั่นเองครับ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับเลือกได้เป็นแบบ Adaptive ก็คือแบบอัตโนมัติตามเนื้อหาหรือคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราใช้งานอยู่ หรือจะ set up เป็นแบบมาตรฐานก็คือ fix ไว้เลยที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานเนี่ย เรามีการ scroll แอปไปมาเปิดดูโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็ตามที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเร็วๆครับ มันจะ boost ขึ้นมาเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย ตัวเครื่องก็จะปรับลงมาอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ เป็นการช่วยประหยัดแบตนั่นเองครับ สำหรับสเปคตัวเครื่องครับ ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Unisoc ที หกศูนย์หก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู สำหรับสมาร์ทโฟนระดับกลางครับ ในชุดขายก็จะมีเป็น RAM สี่ ROM หกสิบสี่ กับ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ลองมา test ตัว benchmark กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ test ผ่านตัว ทรี ดี Mark นั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผลทดสอบนะครับ ผ่านการทดสอบบนแอปพลิเคชัน Geekbench ห้า นะครับ ก็สำหรับ ซี พี ยู ระดับนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวผลการทดสอบเนี่ยเราไม่ต้องไปดูตัวเลขเยอะหรอกครับ เราดูการใช้งานจริงดีกว่า ดูความไหลลื่นของแอปพลิเคชันต่างๆครับ อ่าโอเค เดี๋ยวลองมาลอง test เกมกันเลยนะครับ ก็อันนี้จะรันบน Genshin Impact นะครับ คือถ้าเล่น Genshin Impact ได้แล้วเนี่ย เกมอื่นบนโลกนี้ก็เล่นได้หมดครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการปรับรายละเอียดแบบสูงสุดเลยนะครับ frame rate สูง กราฟิกสูงสุดนะครับผม อาอย่างที่เห็นนะครับก็คือเล่นได้ แต่ว่าจะมีหน่วงๆ มีกระตุกเป็นบางช่วงนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแนะนำนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ให้ปรับเป็นแบบสมดุลจะดีกว่าสำหรับ Genshin Impact นะครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองปรับนะครับ การตั้งค่าเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือเปิดแบบตามที่ตัวเครื่องแนะนำมาแล้วกัน จะเห็นได้ว่าตัว frame rate เนี่ยมันค่อนข้างจะลื่นขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยครับ การสลับตัว ตัวละครอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็คือจะไหลลื่นกว่าเดิมครับ ก็คือเล่นได้เลยครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ Genshin เนี่ยมันค่อนข้างจะกินทรัพยากรเครื่องมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมาร์ทโฟนตัวไหนที่เล่นได้ก็ถือว่า รอดแล้วครับ ถือว่าเป็นบุญแล้วครับ อันนี้เราก็แนะนำว่าปรับระดับกลางครับ ก็คือใช้งานได้ดีเลยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Nokia G ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล้อง สาม ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ กล้องรองก็คือเป็นกล้อง Depth of Field ทำหน้าชัดหลังเบลอหรือการซูมนะครับ อยู่ที่ สอง ล้านนะครับ แล้วก็ตัว macro ที่ สอง ล้านเช่นกันนะครับ พร้อม แอล อี ดี Flash ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ ถ่ายด้วยโหมด auto นะครับ เป็นไซส์ สี่ต่อสาม นะครับ ซึ่งตัวกล้องเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชันโหมดที่เรียกว่าเป็น High Resolution นะครับ ก็คือเป็นแบบ High สี่ต่อสาม แต่เป็นแบบอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลได้เลยนะครับ สังเกตดูภาพถ่ายนะครับ ก็ในตอนกลางวันเนี่ยถือว่าผ่านใช้ได้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นการทดสอบตัว Dynamic Range หรือ เอช ดี อาร์ นั่นเองนะครับ ก็เป็นการถ่ายย้อนแสงเข้าไปครับ เพื่อดูระหว่าง Indoor Outdoor นะครับ สามารถเก็บรายละเอียดได้ไหมนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตัวภาพถ่ายอาหารนะครับ ตัว เอ ไอ เขาก็ช่วยปรับนะครับ โฟกัสในเรื่องของสีเรื่องของโทน แล้วก็ เรื่องของความชัดลึกชัดตื้นของตัว วัตถุด้วยครับ คราวนี้มาดูภาพถ่าย macro กันบ้างนะครับสำหรับตัว macro เองเนี่ยกล้องก็คือแนะนำไว้อยู่ที่ สี่เซนติเมตรนะครับในการใช้งานการถ่าย macro เนี่ยอาจจะต้องถือมือนิ่งๆนิดนึงเพราะว่า shutter speed ตัวนี้ไม่ได้ไวมากแต่คุณภาพที่ได้ครับก็คือคมชัดนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้เลย สำหรับโหมด ห้าสิบ ล้านนะครับก็คือจะเป็นการเก็บรายละเอียดแบบ High Resolution นะครับก็สามารถเอาไปซูมไปขยายต่างๆเนี่ยเห็น detail ได้ครบถ้วนนั่นเองนะครับหรือจะใช้เป็นแบบการซูมก็ได้นะครับเพื่อดูวัตถุที่อยู่ไกลๆนะครับผมอันนี้ก็จะมีโหมด ห้าสิบ ล้านให้เลือกใช้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบวิดีโอนะครับ กล้องหลังความละเอียด Full เอช ดี เปิดระบบเสียง โอ โซ Audio นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเดิน ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆดูนะครับ ดูระบบการสั่นนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานวิดีโอนะครับ
จากเท่าที่ลองใช้ดูนะครับก็สำหรับตัววิดีโอเนี่ย สามารถเดินถ่ายไปได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็จะมีการสั่นให้เห็นเป็นบางช่วงนะครับผม ก็ตัวนี้ไม่ได้มีระบบกันสั่นเข้ามา support นะครับ จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ล้วนๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูการซูมนะครับของวิดีโอว่าจะ smooth ขนาดไหนครับ อันนี้ก็คือซูมไปที่ สาม เท่าครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ สอง เท่าที่จะเป็น optical พอ สาม เท่าเนี่ยก็จะกลายเป็นดิจิตอลครับ ก็จะเริ่มแบบเห็นมีการแตก grain บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการบันทึกด้วยกล้องหน้านะครับที่ Full เอช ดี เช่นกันนะครับ ลองดูนะครับ
อันนี้ก็จะลองหมุนนะครับกล้องดูนะครับให้เห็นแบบสภาพว่าแสงที่แตกต่างกันดูว่ากล้องมันจะจับแสงวืดวาดขนาดไหนนะครับ
โอเค ตอนนี้ก็จะมาลอง test ตัว จี พี เอส กันนะครับ ไหนๆเราก็เดินออกมา outdoor กันแล้วนะครับ ก็ตัว Nokia Gยี่สิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมกับ จี พี เอส นะครับ GLONASS แล้วก็ Galileo นะครับ เป็นดาวเทียมของฝั่งตัว อเมริกานะครับ ยุโรป แล้วก็รัสเซียนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ test นะครับในการ record ผ่านแอป Google Fit นะครับ บวกกับนาฬิกานะครับที่เป็นตัว Coros Vertix ทู แล้วก็ Apple Watch นะครับ Series เจ็ด นะครับตรงนี้ก็ใช้ในการทดสอบ record ในเรื่องของตัวพิกัด จี พี เอส แล้วก็ดูความแม่นยำของระยะทางนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่แม่นสุดก็คือตัว Coros ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีของตัว จี พี เอส ที่เป็นแบบ สอง ระบบครับ คือเป็น Dual Satellite นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามันมีความแตกต่าง มีความ drift ของข้อมูลอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับผม มี จี พี เอส หายไปบางช่วงบ้างสำหรับเจ้าตัว Nokia Gยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราใช้งานหน้าจอเนี่ยครับ เราปิดเครื่องนะครับ lock screen ไว้ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ detect สัญญาณเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม ก็หลังจากที่เอาไปใช้งาน outdoor กันมานะครับ เปิดตัว Google Fit นะครับ detect ตัว จี พี เอส อยู่ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้ในการอัปโหลดแบบ Google Photo ผ่าน Cloud ไปด้วยในตัวนะครับ แล้วก็ใส่ซิมการ์ดสองซิมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ลดมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าใช้งานพื้นฐานแล้ว ด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน ที่ให้มาค่อนข้างจะอึดมากนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง สาม วันแน่ๆครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน Android คุ้มค่าคุ้มราคาครับ Nokia Gยี่สิบเอ็ด ก็ถือเป็นหนึ่งทางเลือกนั่นเองครับ Nokia Gยี่สิบเอ็ด มาพร้อมความจุ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ในราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วางจำหน่ายสี Nordic Blue นะครับผม สมาร์ทโฟนจาก Nokia รับประกันการอัปเดต โอ เอส ถึง สอง เวอร์ชันและ Security Patch ถึง สาม ปี ช่วยให้โทรศัพท์ของคุณปลอดภัยไร้กังวล มั่นใจปลอดภัยคุ้มค่าคุ้มราคาต้องสมาร์ทโฟนโนเกีย